คือนึกว่าจะให้มา discuss ถึง complication ไม่ต้องการให้มา เลคเชอร์อะไร ก็เลยไม่ได้เตรียมอะไร เพราะว่าไม่ได้คุยกันรายละเอียดมากมาย แต่ว่า ผมพอจะ เล่าถึง เรื่องของ complication หรือจะหลีกเลี่ยง เปิดไฟได้ครับไม่เป็นไรเห็นหน้ากันได้ เพราะว่าไม่คงไม่มี powerpoint อะไรที่จะโชว์นะครับ คือการทำ ผมคิดว่าการทำ Staple hemorrhoidopexy เนี่ยที่สำคัญคือคงต้องเลือกให้คนไข้เหมาะสมที่สุดนะครับ อันนั้นอย่าซีซัวพระไว้ทุกราย เข้ามาก็กำลังอยากจะทำก็ทำไปนะครับ อันนี้ไม่ถูกต้องนะต้องทำตาม indication เพราะฉะนั้น อันนี้ การทำผ่าตัด hemorrhoid เหมือนกันนะคำถามแรกผมก็ต้องถามคนไข้ว่า คุณเดือดร้อนอะไรอยู่ นะครับ ถ้าเขาไม่เดือดร้อนเราไม่รู้จะไปยุ่งอะไรกับเขา นะครับ สิ่งที่เราเดือดร้อนด้วยก็คือเมื่อคนไข้มี bleed มากๆ ถ่ายอย่างเงี้ย มันจะสนใจไม่เดือดร้อนเราเดือดร้อนแทนนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราจะบังคับให้คนไข้ทำ นะครับ นอกนั้นเนี่ย hemorrhoid เกรด3อะไรก็ถ้าคนไข้เขาไม่รำคาญเนี่ย แค่ก้อนออกมาไม่มี bleeding ก็ออกมาก็ดันเข้ามีความสุขดีเราก็อย่าไปยุ่งกับเขา นะครับ พวกนี้เนี่ย ต้องเลือกให้เหมาะสมอันดับแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกเหมาะสมเนี่ยหัวเดียวผมก็ไม่เอา ผมก็คิดว่าอย่างน้อย2ถึง3ขึ้นไปแล้วก็เป็นเกรด3เกรด4นี่ก็ไม่น่าจะเลือกมาทำเพราะว่า ไอ้ skin ยั้วเยี้ยตรงปาก anus เนี่ยยังไงคนไข้เนี่ยก็ไม่มีความสุขยังจับอยู่ แล้วถ้าขืนทำ hemorrhoidopexy แล้วก็ไปตัด ข้างนอก skin อีกมันก็เจ็บอยู่ดี นะครับ ลงทุนต้องเยอะแยะแล้วก็ยังเจ็บอยู่ดี เพราะนั้นผมคิดว่า ไม่น่าที่จะเลือกใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ เพราะว่าสถิติก็บอกแล้วว่าโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยมี recurrent บ่อย เพราะนั้นการเลือกคนไข้ผู้หญิงมาทำเนี่ย ถ้ายังมี skin ยั้วเยี้ยอยู่เนี่ยทำไปก็คนไข้ก็ไม่ happy ก็ต้องบ่นอยู่ดีนะครับ เพราะนั้น คนไข้พวกนี้เป็นคนไข้ที่ไม่เหมาะสมที่จะเลือกมาใช้นะครับ ทีนี้ก็มาพูดถึง เลือกแล้วก็ ถ้าเลือกไม่ถูกเนี่ยมันก็จะมี complaint เข้ามาดูคล้ายเป็น complication มี recurrent นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องการเลือก นี้เรื่องของ position นะครับ เราก็ position ที่ใช้กันอยู่ก็มีอยู่ 2 อัน คือมี retro หรือ ปน jackknife ที่ผมก็ใช้อยู่บ้างอาจารย์ ปริญญาก็ใช้อยู่นะครับ ความจริงในนี้อาจารย์ปริญญา กับอาจารย์จักรพันธ์สองคนคงจะทำเยอะหน่อย เพราะว่า อาจารย์ปริญญานี่เป็นพรีเซนเตอร์ นะครับเราเห็นอาจารย์ออกทีวีบ่อยมากนะครับเพราะนั้น อาจารย์คงจะมีประสบการณ์เยอะแต่ผมก็พูดในแง่ความเห็นของผมนะครับ นี่คือการทำ lithotomy เนี่ยผมก็คิดว่า ก็เป็นสิ่งที่ นั่งลำบากหน่อยหนึ่งสำหรับ ถ้าผมทำพวก disease ของ hemorrhoid เนี่ยผมทำ prone jackknife มากกว่าเพราะนั้น มันก็สะดวกที่จะคุ้นเคยผมเลยทำ prone นะครับแต่ว่าการทำ prone jackknife ในการทำ staple เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือการเย็บ ตอนเย็บ posterior เนี่ยมันดูยาก ถ้าเย็บไม่ดีเนี่ย มันจะเย็บเอา anterior เข้าไป นะครับอันนี้เป็นข้อที่ใครที่จะทำเนี่ยต้อง คอย alert อยู่เอา forceps เข้าไปกดดูว่าไปเย็บถูกหรือไม่นะครับอันนี้เนี่ยแม้จะมีไอ้ procto ใส่เข้าไปเนี่ยมันยังมีข้อควรระวังอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นข้อ ที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จะเกิด complication ได้คือเย็บ เอา anterior ซึ่งก็มีรายงาน ว่ายิง staple ติดไปเลยนะครับอันนี้ก็มี report อยู่นะครับอันนี้ก็เป็น complication ที่จะเกิดขึ้นได้อันนี้เรื่อง position นะฮะเรื่องการเย็บเนี่ย สำคัญ เพราะว่าคนไข้ ที่มาหาเมื่อไม่นานเนี่ยปรากฏ PR เข้าไปเนี่ย suture line อยู่ staple เนี่ยคลำได้เลยอยู่ต้องแค่นี้ครึ่งเซน เจออย่างนี้คนไข้ปวดนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตามหลักเนี่ยก่อนจะยิงเนี่ยต้องอยู่ที่4เซนเสมอนะอยู่ที่ขอบ4เซนของเครื่องมือใครจะทำอะไรเนี่ยถ้ามันต่ำกว่านั้นนะหรือเวลาเย็บเนี่ยไม่ได้เย็บอยู่ที่ marker ตรง เพราะฉะนั้นเครื่องมือไม่ว่าของ Ethicon หรือของ Covidien ที่กำลังจะออกมาเนี่ยเขามี marker อยู่แล้วต้องเย็บได้ที่จุดนั้นตลอดทีนี้ ตอนที่เย็บเนี่ยผมเทคนิคผมก็เหมือนกันผมจะไม่หมุนนะที่เขาบอกให้หมุนเนี่ยผมว่าตอนช่วงหมุนเนี่ย mucosa มันจะย้วยตามไป นะเพราะนั้นเวลาเย็บเนี่ยผมจะ ใส่เข้าไปเย็บแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปผมจะไม่ย้วยตามนะครับเพราะนั้น ที่ ส่วนใหญ่ก็บอกให้หมุนไปเนี่ยหมุนไปเนี่ยผมว่ามันมีความฝืดที่จะหมุน เอา mucosa หมุนไปด้วยนะเพราะนั้นผมเนี่ยจะใส่เข้าแล้วก็เย็บแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปผมจะทำอย่างนี้ตลอด ยอมเสียเวลาหน่อยเพราะว่าคิดว่า เราไม่มีทาง lubricate จน mucosa มันลื่นนะครับไม่มีทางนะครับมันฝืดตามไปเพราะฉะนั้น mucosa มันจะ twist ไปด้วยนะอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ในเทคนิคของผมที่จะทำนะอันนี้ก็เพื่อการหลีกเลี่ยงเพราะฉะนั้นต้องเย็บให้ถูกตรง4เซนเสมอ นะครับ ทีนี้ เวลาเย็บของผมเองเนี่ยผมจะเย็บสองคล้าย purse string สองอัน แต่ว่าไม่ครบวงทีเดียวนะผมเพื่อดึงให้มันดึง balance สองข้าง แต่ว่าเครื่องมือใหม่ของที่Covidien ที่จะมาเนี่ยนี่น่าสนใจคือปกติเราเอามือเข้าไปเช็คลำบาก แต่เครื่องมือใหม่เนี่ยมันเหมือนเราทำยิง EAA ที่เราคุ้นเคยกันอยู่ หัวมัน cap มันแยก เพราะนั้นเราก็เช็คค่อนข้างจะได้ดีกว่า อันนี้ไม่ได้โฆษณาเขานะ เพราะผมยังไม่มีโฆษณาเห็นจากวิดีโอเขากับ principle ที่ทำในโฟมเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจ เพราะว่ามีช่วงที่ดึงเนี่ย เพราะปกติเราดึงเนี่ยตัดมาไม่มีทางที่เราใช้ตัดแล้วอยู่ได้2เซนขอบกันนะฮะ บางทีเราได้2เซนเกือบ3เซนใดส่วนหนึ่งได้แค่เซนเดียวก็มีนะครับ อันนี้ที่สิ่งที่เกิดขึ้น นี้ถ้าบ่ายนี้มองเห็นเครื่องมือเขาเนี่ยเขาสามารถดึงได้ว่า2เซนหรือถึง3เซนอะไรต่างๆเนี่ยก็ผมคิดว่าในที่ผมใช้อยู่ในบางรายเนี่ยใน prolapse rectum ที่ดีกรีไม่มากนะฮะผมก็ยังจะใช้ staple hemorrhoidopexy ใช้ได้นะครับ เพราะว่า PPH มันว่า prolapse ชื่อมันก็บอกแล้วว่า prolapse ได้ เพราะนั้นถ้าไม่ใช่ prolapse rectum ที่ออกมายาวๆนะอันนั้นเราเอาทำ Altemeier นั้นชัดเจน แต่ถ้า prolapse ออกมาเป็น ring นิดหน่อยเนี่ยผมคิดว่ายังใช้ได้อยู่สำหรับเครื่องมือตัวนี้นะถ้าตัดเนี่ยถ้าสามารถดึงได้ถึง2เซนหรือเกือบ3เซนเนี่ยก็ไม่เลวนะฮะแต่ว่าการทำเครื่องมือตัวนี้ที่บอกว่าตัดเฉพาะ mucosa เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย เราเห็น muscle อยู่ใน specimen เรานะฮะไม่มีทางเฉพาะ mucosa นะครับ ทีนี้ในผู้หญิงเองเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคือ วาจนาเพราะนั้นในผู้หญิงเองเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อการป้องกันเนี่ยให้ฉีด Xylocaine หรือ saline เพื่อยก mucosa ขึ้นมา เวลาเราเย็บเนี่ยจะได้ไม่เย็บไปถูก vaginal wall นะครับ ในเวลาจะยิงเนี่ยในผู้หญิงเนี่ยก็เหมือนเรายิง EA ในทำ low anterior เป็นผู้หญิงเนี่ยเวลาเรา approximate เสร็จก่อนจะไฟเนี่ยเราก็ต้องหมุนแล้วก็มือ PV นี่ก็เหมือนกัน ในประสบการณ์เจอรายหนึ่งให้เจ้าเอิร์ธช่วยอยู่ตอนนั้นเหมือนกันว่าให้เอิร์ธช่วยดูก็เห็นกันชัดเจนนะครับ แต่ปรากฏว่าหนึ่งอาทิตย์ต่อมาเกิดเรื่องจนได้นะครับ ออกมาทางวาจนาใส่เท่านิ้วชี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่เจอ นะครับ ก็ระวังแล้วทุกอย่างก็เล่าเราก็มีประสบการณ์รู้หมดทุกอย่าง รู้เขารู้เราหมดว่าจะเกิดปัญหาก็เกิด แต่แปลกมากเคสนี้ผมก็ต้องจำเป็นต้อง เพราะมันใหญ่ขนาดนี้ ตอนหลังมาดูรีวิวในอินเดียบอกว่า ไม่ต้องไปยก colostomy มันปิดเอง นะครับจากเคสนี้ผมยก นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับ rectovaginal fistula มันปิดเอง ผมก็ทำ colono เสร็จแล้วผมก็ปิด colostomy นะครับ ก็เรียบร้อยดี นะครับ โดยไม่ต้องไป separate fistula เลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่สูง ประมาณ 4 เซนเพราะ staple line ผมก็สูงนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่แชร์ให้ได้ว่ามันมี complication เพราะนั้นเป็น complication โดยเฉพาะผู้หญิงต้องระวังให้มากเลยนะฮะ alert ไว้เสมอ นะครับ เรามีบทเรียนแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น complication ที่แนะนำว่าต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นสรุปก็คือ เลือกเคสให้เหมาะสม position ที่จะ มีข้อควรระวังยังไงนะครับแล้วก่อนจะยิง ต้องระวังตรงไหนโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ bleeding เนี่ยจริงๆ รุ่นใหม่ของ PPS ที่ออกมาเนี่ยเขาได้แก้แล้วนะครับ แต่ว่าของ Covidien เนี่ยเขาจะมี บ่ายนี้คงไปดูของเขาก็แล้วกัน มันจะมีแบบทิชชูหนากับทิชชูบางนะครับ แต่ว่า ถ้าตัว stapler ไม่ยาวมากเนี่ย เวลาเรา approximate เนี่ย เวลา stapler เนี่ย มันคงจะไม่เคยมีปัญหาเรื่อง bleeding นี่เรื่อง bleeding ก็ไม่ยากอะไร เราก็ใช้ เย็บ figure eight คอมเท่านั้นเองก็จบนะครับ แล้วก็ การใช้จี้ไม่ดีนะครับ จี้ตรงนั้นเนี่ย เพราะว่าถ้าเราเคยจี้ใน staple suture line ด้วย stapler จะเห็นว่าบางครั้งเนี่ย ไฟฟ้าเราทำให้เหล็กมัน ไหม้ไปนะครับ เพราะฉะนั้น ใช้เย็บนะฮะอย่าไปใช้ cautery นะครับ ฉะนั้นถ้า cautery เนี่ยผมไม่ใช้จี้ ผมใช้นาบนะฮะถ้าจะนาบ mucosa ที่มัน bleed เวลา suture line ที่เราเย็บ stapler ผมใช้นาบนะฮะใช้ ไม่ใช่ใช้จี้แบบใช้ทิปใช้ด้านข้างมันนาบ นะครับ เพื่อที่จะ cautery เพราะว่าใช้ปลายเนี่ย ไฟฟ้ามันแรงนะครับ เพราะฉะนั้นลวดมัน burn ได้นะฮะมันไหม้ไปได้ อันนี้ก็เป็น complication ที่ แนะนำเท่านั้นเองว่าจะมีอะไรก็หลีกเลี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าต่ำนะครับ ที่ผมเจอคนที่ทำมาที่มีคนทำแล้วต่ำๆเนี่ย ยากมากไม่รู้จะรักษาไง จะมานั่งแคะ staple ก็ลำบาก รู้สึกจะอาจารย์หนึ่งเคย มีบอกว่าไปถูก nerve อะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวคุยได้ ผมคงมีแค่นั้นนะเพราะว่าอยากจะในแง่discuss ถามคำถาม เพราะว่าทุกคนเราก็รู้เรื่อง complication ฟังมากันหลาย ๆ ปีก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมแชร์ได้ว่ามีข้อควรระวังไง นะครับก็คงมีแค่นั้นอาจารย์หนึ่งก็ใช้ถามมากกว่า เพราะว่าเรามีผู้มีประสบการณ์ อาจารย์ ปริญญาอะไรพวกนี้เราเชิญได้ถามได้เชิญครับ
ครับอาจารย์ มีไม่ทราบว่ามีท่านไหนจะเรียนถามอาจารย์ดรินไหมครับ แต่ยังไงช่วง session ต่อจากนี้นะครับ เราจะมีลักษณะเป็น panel discussion เรื่องทั้ง complication indication อะไรต่ออะไรเนี่ย เราสามารถ open discussion กันได้เต็มที่นะครับ ถ้ายังไม่มีผมว่า เราเบรกสักประมาณ
เบรก ครับก็โอเค
15-20 นาที แล้วประมาณ 10โมงครึ่งเราเข้ามาเจอกันอีกทีนะครับ
ครับครับขอบคุณครับครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ